สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาชมประวัติของว่าที่เจ้าสาวนะคะ แต้วณฐพร ก็ ที่ต้องพากย์เพราะว่ามันใส่เพลงไม่ได้ แล้วต้นฉบับเนี่ย เราอะ ตั้งใส่เพลงมาแล้ว ก็กลัวYouTube เขาจะบล็อกอะค่ะ ก็เลยต้องพากย์เสียงทับลงไป ก็ขออภัยด้วยนะคะที่ บางคนอยากจะฟังเพลง แต่ว่ามันทำไม่ได้ก็ ฟังเสียงเราไปเนาะ ค่ะ ก็ สำหรับท่านที่ผ่านเข้ามาชมก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ใครอยากจะได้ อยากจะชม คลิปของดาราคนไหนเนี่ย เม้มบอกได้ เดี๋ยวหามาให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ